สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอินอีกแล้วนะคะ ทุกคนที่ช่องอินเกมเมอร์นะคะ วันนี้อินจะพาไปค่าย พี จี นะคะ เออ ก็เล่นเกมต้นไม้นะคะ ทุกคน ต้นไม้แจกเงินเนี่ย เออ พกทุนมา ห้าพัน นะคะ วันนี้ เล่นเบ็ดละ สามสิบบาท ก็ปั่นออโต้ไปเลยค่ะ เออ ไหลแบบเงียบๆนะ เงียบๆ เงียบเลยอ่ะ ไม่ไหลอ่ะ เงียบเลยอ่ะ เออ วายมาสวยแต่ไม่มีตัว ไม่มีตัวไหลนะ เออ นี่มาสวย โอ้โห ไม่มีตัวไหลต่อเลย จะได้ไหมเนี่ย สวย วายลงมาแล้วทุกคน เออ ก้าวมา อือหือ ก้าวไม่มานะ ยังไงต่อ สวย ขอคิว คิวไม่ไหล ยังไงเนี่ย ทำไมดูเกลือจังเลย โอ้โห ไม่เข้าให้เลยอ่ะทุกคน ตายแล้ว แบบนี้จะเข้า free spin ให้ปะเนี่ย สวย ก้าวมา โอ้โห วายลงผิดที่นะ คิวไหล ขอเคมา สวย เออ หมดกระดานไปเลย ไม่มีมาต่อเลยอ่ะ เออ วาย คิดว่าวายจะลง วายไม่ลง ยังไง ยังไงต่อจะได้หรือเปล่า จะเข้าให้ไหม เออ วายไหลลงมา สวย แต่ไม่ <laughs> วายมาแต่ไม่มีตัวไหลนะทุกคน เออ หมดกระดานไปเลย โอ้โห ลุ้นอะไรเนี่ย <laughs> เอ้ย จะเข้าไหม ขออีกหนึ่งซอง ขออีกหนึ่งซอง ขออีกซองเดียว ขออีกซองเดียว โอ้ย อย่าไหลหนีดิ โอ้โห ไหลหนีหมดเลย สรุป หมุนไปจะสองนาที สอง สามนาทีแล้วอะ ไม่ได้อะไรเลยสักหนึ่งทุกคน น่าจะเกลือแล้วมั้งรอบนี้ วันนี้น่าจะไม่มีดวงนะคะ น่าจะไม่มีดวงกับการ การเล่น ยังไง เออ ซื้อไปเลย ซื้อดีกว่า เสียเวลา เออ ก็เข้าไปแล้ว ก็เข้า มันก็ต้องเข้าสิ ก็ซื้อมันก็ต้องเข้าสิ เออ มึงนี่ก็บ้า ไปค่ะ เออ คูณสามมาแล้ว ดูดิเราจะได้ซองไหม โอ้โหไหลหนี ขอซองได้ไหม ขอซอง โอ้โห ไหลหนีไปอีก สวย ได้ซองทองมาแล้วค่ะ เลิศเลิศเลิศ ยังไง เออ ได้ทั้งซอง ได้ทั้งคูณ สวยสวยสวย มาสวยนะ ยังไงต่อ เลิศ เลิศค่ะ ไหลหนีค่ะ เลิศมาก ซองทอง อีกหนึ่งซอง โอ้โห ก็ไหลหนีไปอีก ไม่ขอซองแล้วขอ เออ ตัวคูณลง เลิศเลิศเลิศ ยังไงต่อ จะได้ซองอีกไหม อือหือ ไหลหนี จะได้ซองอีกหรือเปล่า ซองไม่ให้ ขอตัวคูณ เออ นี่ได้อีกแล้วค่ะ ได้อีกแล้วนะคะ หนึ่งซองแดงนะคะ ไม่ได้ซองทองก็ได้ซองแดงไปเลย แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ จะได้แค่ซองแค่นี้ไหม โอ้โห เหลือ เหลือที่สุดท้ายแล้วนะ เหลือที่สุดท้ายแล้วนะ เออ ก็ได้มาอีกหนึ่งซองแดง เลิศ ได้ไปอีกหนึ่งซองทอง สวยๆ ก็แจกสะบัดไปเลย ยังไงต่อ เออ ได้ตัวคูณมา จะได้ซองอีกไหม โอ้โห คิดว่าจะได้ เมื่อกี้ใจแป้วเลย ยังไง จะได้ซองอีกหรือเปล่าคะ สวยค่ะ ได้อีกหนึ่งซองทอง โอ้โห ลุ้นกันเหงื่อแตกเลยนะคะ ไปกันต่อค่ะ สวยค่ะ ได้มาอีกตัวคูณ ได้ตัวคูณมาอีกนะคะ ขอตัวคูณแบบเต็มกระดานได้ไหม จะให้หรือเปล่า จะให้หรือเปล่า ขอตัวคูณ ตัวคูณ สวย สวยค่ะ ยังไง ยังไง โอ้โห คิดว่าตัวคูณจะมาต่อ เอ้ย เอ้ย จะให้ จะให้ไหม โอ้โห ไหลหนีนะ เอ้ย แจกสะบัดไปเลย แจกไม่หยุด เออ หมดแล้วนะคะทุกคน ไม่ให้ละ ไม่ได้หมุนต่อแล้ว เออ ได้แค่นี้ก็เอานะคะ ได้เท่าไหร่ เออ สามร้อยห้าสิบคูณสามสิบ ได้มาเท่าไหร่ ได้มาหนึ่งหมื่นนะคะ เออ ยังไงก็ฝากทุกคนกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้อินด้วยนะคะ โอ้ อี พี นี้ต้องไปถอนละ เอาเราไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ โอ้ ดีใจเกิน พูดลิ้นพันกันไปหมดแล้วค่ะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ให้อินด้วยนะคะ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ